หลายคนทึ่งว่าน้องอุ๋งอิ๋งทำแบบนี้ติดต่อกันหลายๆ ครั้งได้อย่างไรทำอะไร ติดต่อกันหลายๆ ครั้งทึ่งเรื่องอะไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว น้องอิ๋งเป็น นักร้องหมอรำดาวรุ่งที่สามารถ ทำให้เกิดเหตุการณ์หลายๆ ครั้งซ้ำแล้วซ้ำอีก จน เหล่าบรรดา เอฟ ซี อ่ะ ทึ่งแล้วก็คนนอกตอนนี้คนนอกยิ่งทึ่งเข้าไปใหญ่เลยว่าน้องทำได้อย่างไรนะครับ น้องอิ๋งเป็นเด็กมหัศจรรย์หนึ่งในหลายๆสิบล้านนี่บอสโจพูดนะครับ ที่ดังปังเร็วมากเร็วจน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งตัวไม่ทันอะ ว่ามันจะดังแล้วก็เร็วแรงได้ขนาดนี้อะตั้งตัวไม่ทัน ในรอบสี่สิบปี ของวงสาวน้อยตั้งตั้งแต่ตั้งวงมานะไม่เคยเจออะไรเร็วแรงแบบนี้น้องอิ๋งเป็นหนึ่งเดียวของวงสาวน้อยที่ สร้างกระแส ให้มีพ่อพ่อแม่แม่แม่ยกเข้ามาติดตามวงสาวน้อยเพชรแพงให้เข้ามามอบมาลัยให้ลูกสาวให้เข้ามาจ้างงาน แบบ รวดเร็วอะเร็วมากๆอะ จนบอสโจ รวยไม่รู้ตัว <laughs> รวยไม่รู้ตัวเพราะอะไรเพราะงานจ้างเยอะมากนะครับ งานจ้างปีหนึ่งสองร้อยห้าสิบ สองร้อยสี่สิบงานนี่ไม่ใช่น้อยนะ แล้ว ติดต่อกันมาแล้วสองฤดูกาลติดนี่ฤดูกาลที่สามต้องตั้งวง สองขึ้นมาเพื่อที่จะให้ รับงานจ้างได้มากขึ้นแล้ววงที่สองมีร้อยกว่างานแล้วอ่ะ ทำให้ เสียนะเสียหน่อย เฮียหน่อยทำให้เฮียหน่อย ซึ่งเป็นเจ้าของวงอีสานนครศิลป์แล้วเป็น เจ้าของรายการหมอลำไอดอลเข้ามาร่วมหุ้น ทำไปกับบอสโจทนกระแสไม่ไหว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดจากลูกสาวที่ ดังเร็วดังแรงแล้วมาส่งเสริมให้ วงสาวน้อยเพชรแพงอ่ะเขาเรียกมาเติมเต็มให้วงสาวน้อยเพชรแพงอ่ะดังปังไปในวงการหมอลำ ตอนนี้ต้องบอกว่า วงการหมอลำ ไม่มีใครไม่รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีใครไม่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ไม่มีเลยนะในวงการหมอลำนะ เพราะอะไร เพราะน้องดังเร็วดังไว และมีสิ่งพิเศษที่ เหลือเชื่อคือ หุ่นไม่ได้ดีเดหน้าตาไม่ได้ perfect แล้วก็เสียงเพลงไม่ได้หวานซึ้งตั้งแต่แรกไม่ได้เพราะจ๋าแต่แรก แต่ตอนนี้โอเคนะเสียงทุกอย่างโอเคแล้ว ทำไมพ่อพ่อแม่แม่ถึงรักเนี่ยล่ะ เหตุ ที่มันแปลกประหลาดแล้วก็ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกให้คนเห็นว่าใครจ้างวงสาวน้อยที่มีน้องอุ๋งอิ๋งไปเนี่ย กำไรตลอดจัดงานกำไรตลอด กำไรทุกครั้งที่จัด แย่งคิวอะถึงขนาดแย่งคิวกัน <laughs> แย่งคิวสาวน้อยกันข้ามปี จนหาที่ เขาเรียกหายากกว่าทองเนาะคิวของสาวน้อยในปีปัจจุบันนะ เหมือนกับลุงก็เปรียบเสมือน ที่นั่งบนเครื่องบิน ในช่วงเทศกาลเลยโอ้โห แน่นเต็ม นะหายาก น้องอิงทำได้ครั้งแล้วครั้งเล่านี่คือในวงการหมอลำนะ ส่วนอะไรที่คนนอกทึ่งคนในก็ทึ่งแล้วก็ คนในวงการยิ่งทึ่งหนักเข้าไปใหญ่ เรื่องนั้นคือน้องไปร่วมรายการใดๆก็แล้วแต่รายการทีวีนะ ทำให้รายการนั้นนะติดมาแรงทุกครั้ง วงเล็บทุกครั้งนะติดมาแรงอาอาจจะไม่ถึงที่หนึ่ง ที่สามที่ห้าอะไรแต่เมื่อวานนี้เมื่อวันซืนนี้ไป เพลงคุยคุยแซบโชว์เนาะ ติดสองมาแรงในช่อง YouTube ประเภททั่วไปอ่ะ ไม่ธรรมดานี่นานแล้วนะน้อง น้องอยู่มานานแล้วนะดังมานานแล้วนะ แล้วทำไมยังยังมีกระแสแบบนี้อีกกระแสคนดูคอมเมนต์อะไรเยอะแยะมากมายนะ ทำได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่คือติดรายการทีวี เอารายการไหนรายการนั้นให้ติดมาแรง YouTube ประเทศไทยไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่ใครไปออกก็จะติด มันเป็นอะไรที่แปลกสำหรับคนที่ไม่เคยเจอหรือไม่รู้จักน้องมาก่อนแต่มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่ ติดตามน้องเรื่องนี้เรื่องธรรมดามากเพราะ น้องทำอะไรก็ติดมาแรงตั้งแต่คลิปออดิชั่น หลังฮานคลิปแรก ติดมาแรงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเพลงทุกเพลงของน้องที่ร้องซิงเกิลทุกซิงเกิลที่น้องร้อง จะติดหนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทยและหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวทั้งนั้น หาคนทำแบบนี้ได้ ยากมากในยุคนี้นะยากมากยอดวิว YouTube นี่ สุดยอดอะกว่าจะขึ้นแต่ละร้อยแต่ละสิบนี่ยากแล้ว ผู้หญิงคนนึง นะใช้ชีวิตบ้านๆเดิมๆเข้าตอนเข้ามาอยู่วงสาวน้อยอย่างไรปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นก็คือ กินใช้ชีวิตอย่างเดิมๆเนี้ยแต่สามารถสร้างกระแส คนติดตามสร้างไวรัลบนโลกโซเชียล ต่างๆได้มากมาย มีคนนอกนะที่มองเข้าไป ส่วนคนในไม่ต้องพูดกันเลย ถ้าใครได้ถ่ายน้องอิ๋งแล้วเอามาโพสต์ ระเบิด ตอนนี้บอสโจสอนโซเชียลไปสองรุ่นแล้ว แล้วแต่ละรุ่นคิดดูดีจะเป็นสาวกที่จะต้องทำคลิปน้องอิ๋งอีกเยอะเท่าไหร่ทำเรื่องน้องอิ๋งอีกมากเท่าไหร่ กระแสไม่มีตกแน่มีแต่ปังดังไปหน้า ลุงถึงได้บอกว่า น้อยคนนะครับที่จะทำซ้ำๆแล้วได้ดีแบบนี้ทำซ้ำแต่ความเป็นหนึ่งความเป็นศิลปินไม่ซ้ำแปลกแตกต่างไปเรื่อย อย่างวันนี้ไปออก รับเชิญของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะ บ้านฟินแลนด์ก็ยอดคนเข้าไปดูในไลฟ์ก็ไม่น้อยแน่นอน แล้วก็สิ้นเดือนสามสิบเอ็ดก็กลุ่มปิดของเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์น้องอิ๋งรับเชิญ ลุงคิดว่าคนแน่นอีกแหละลุงก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะเข้าไปดูนะฮะเห็นอยากลูกสาวอยากเห็นลูกสาวว่าเข้าไปร่วมอย่างไรมีกิจกรรมอะไร ดูแล้วมีความสุขหลายๆคนเป็นเหมือนลุงก็คอมเมนต์มา <laughs> น้อยคนที่จะทำได้ น้อยคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันทีน้อยคนที่จะความดังและยืดยาวขนาดนี้ดังดี สร้างความสุขอย่างแท้จริงคนตามไม่เลิกลุงก็ยังตามไม่เลิกเลยไม่ใช่เพราะรายได้จาก YouTube หรอกอย่างอื่นก็ตามไม่เลิกก็ดู ดูอยู่ทุกวันดูจนเลิกดูไม่ได้ดีกว่านะมันมีความสุขนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหนึ่งเดียวที่ทำอะไรซ้ำๆแต่ความรักความเมตตาไม่ซ้ำมีแต่ขยายวงมากขึ้นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ้านทุ่งคาเฟ่มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งนะอยู่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องหญิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>